สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จอยก็จะมาทำผัดเผ็ดซี่โครงไก่ใส่กระเทียมป่าจ้ะ กระเทียมป่าที่ไปเก็บมาจากตามป่านั่นแหละทุกคน ช่วงนี้ที่อังกฤษเขาจะมีกระเทียมป่ากำลังออก เราอย่าไปเก็บตอนที่เขาแก่จ้ะ มันจะเหนียว มันจะหยาบเนาะ เราต้องเก็บต้นอ่อนๆ เขามากินจะอร่อย กระเทียมป่าเขาไม่กินหัวนะเพื่อนๆ เพราะมันไม่มีหัวให้กิน มันเป็นคล้ายๆ ต้นน่ะจ้ะ มันเป็นต้น มันไม่มีหัว หัวนี่ก็หัวเล็กเนี่ยก็ต้นหอมเราอะจ้ะนะ ฝรั่งที่นี่เขาจะนิยมกินช่วงใบกับลำต้นจ้ะ เพราะว่าหัวเขาไม่มีเนาะ มันไม่เหมือนกระเทียมที่เราปลูกแล้วใช้หัวใช้กลีบเข้ามาทำอาหารนะจ๊ะ กระเทียมป่าก็คือกินได้แค่ใบกับช่วงลำต้น ช่วงไหนที่ว่ากินแล้วอร่อยกรอบหวานก็คือช่วงที่เขากำลังแทงขึ้นมาจ้ะ ต้นอ่อนเขาอะ พูดง่ายๆ ก็ต้นอ่อนแหละจ้ะ ผักทุกชนิดถ้ากินใบนะ ก็ช่วงต้นอ่อนเขาอะจะอร่อยเพื่อนๆ นะ เพราะว่าใบแก่กินได้ไหม ก็ถามว่ากินได้จ้ะ แต่มันเหนียว ส่วนใหญ่ฝรั่งเขาจะเอาไปทำไอ้นี่นะเพื่อนๆ นะ เอาไปปั่นผสมกับเนย เพื่อเขาจะเอาไปทำไอ้ขนมปังหน้ากระเทียม เอาไปผัดใส่เห็ดอะไรอย่างเงี้ยจ้ะทุกคน ส่วนคนไทยเราก็นี่แหละจ้ะ เมนูต่างๆ พวกแกงอ่อม พวกผัดเนื้อผัดน้ำมันหอย ตับผัดน้ำมันหอย ผัดเผ็ด เอาไปดองหรือเอาไปลวกกินกับน้ำพริก จะทานดิบก็ได้จ้ะทุกคนนะ แล้วแต่คนชอบ เก็บมาเยอะๆ อย่างนี้ เห็นใส่ล้นกระทะอย่างเงี้ย อย่าว่าอย่างงู้นเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวมันยุบมามันก็เหลือแค่นิดเดียวนะ นี่แหละจ้ะ จอยตั้งฉายาตัวเองว่าเชฟกระทะล้นจ้ะทุกคนนะ เพราะว่าเพื่อนๆ หลายคนเนี่ย เขาเห็นจอยทำอาหาร คือกระทะมันใหญ่สุดแล้วนะเพื่อนๆ นะ สำหรับจอยก็คือเหมาะสำหรับครอบครัวจอย จะมาให้มันใหญ่กว่าหัวเตาจอยไม่ได้จ้ะ เพราะว่าหัวเตาจอยเป็นหัวเตาไฟฟ้าจ้ะทุกคน มันไม่ใช่ใช้เตาแก๊ส หัวเตาไฟฟ้ามันก็จะเหมาะกับกระทะรุ่นไหน รุ่นไหนอย่างเงี้ยเพื่อนๆ นะ มันจะมีของรุ่นที่ว่าต้องใช้กับหัวเตาอะจ้ะทุกคนนะ ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมจอยไม่ใช้กระทะใหญ่กว่านี้ อันนี้คือกระทะเท่าที่แบบเท่ากับหัวเตาไฟฟ้าของจอยแล้วจ้ะทุกคน ผัดออกมาก็หน้าตาประมาณนี้ น่าทานไหมทุกคน นี่แหละจ้ะ
นี่จ้ะ ผัดไก่ใส่กระเทียมป่าจ้ะ ซี่โครงไก่ใส่กระเทียมป่าทุกคนเอ้ย ไม่รู้จะทำเมนูอะไรกินก็นี่แหละจ้ะ เอามาผัดอย่างเงี้ยจ้ะ แซ่บคือเก่า อร่อยอร่อยนะเพื่อนๆ นะ จะบอกไว้ก่อน มันจะมีรสชาติหวานของกระเทียมจ้ะ หอมกลิ่นก็กระเทียมนี่แหละจ้ะ แต่ว่ามันมีรสชาติหวานไง ต้นเขาอะ ต้นอ่อนๆ เขานี่ น่ากินไหมจ๊ะทุกคน